เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะอยู่ผม Fiw TV นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะพามาดูอีกหนึ่งของขวัญปีใหม่นะครับ จากคุณ KaoGamer เองนะครับ นั่นก็คือโปรใหม่และปกใหม่นั่นเองนะครับ เป็นโอ้โหแบบรูปโปรกับรูปปกที่แบบแจ่มแมวนะฮะโคตรเฟี้ยวข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นี่เลยนะเป็นสีออกแดงๆ คือมันเท่อะเรียกง่ายๆ คือผมชอบมากเลยมันดูแบบเท่นะครับ ก็ของขวัญนนี้นะครับ by คุณ KaoGamer นะฮะ เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อ channel ของ KaoGamer ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงแล้วฝากไปกด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ ก็เรียกว่าโคตรเท่จริงๆนะครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วนะฮะโคตรเท่นะครับ ตอนก็ หนึ่งพันสามสิบห้า Subscriber แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ หนึ่งพัน Subscribe อย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมเป็นอย่างมากนะ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ กับ แปดหมื่น กว่าวิวนะครับ กับอีก หนึ่งพัน กว่า Subscribe ครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็แค่นี้แล้วครับ คลิปนี้มาเพื่อขอบคุณคุณก้าวนะครับ กับปกใหม่และโปรใหม่ที่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรจะสุดๆจะบรรยายนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย